สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่เก็บยาง ชุดแรกครับสำหรับปี ที่ห้า นี่อันนี้คนสวยครับ นี่รถประจำตำแหน่งแต่ละคันครับ รถที่จะเก็บรถเข็นปุงเข็นปูนออกมาให้หมด นี่ครับตัวเล็กตัวน้อยมาช่วยกันเก็บยางวันนี้ฝนตกครับ ฟ้าร้องให้กลุ่มร่ำเลย นี่ เอา ครับ อ่านี่กำลังเก็บยางครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปขาย ชุดแรกครับว่าจะได้เท่าไหร่นะอ่า อันนี้ไอเด็กปอนปอน <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลิปนะ ไอ้นนไอ้นนไอ้เจ้านิวอ่าไอ้เจ้านี้เสียไผ่อ่าอันนี้สอนรามอืม อ่า สอนรามเป็นพระเอกหนังครับตอนนี้โควิดตกงานเลยต้องมาเก็บยางก่อน <laughs>